สวัสดีครับผม สวัสดีครับธงชัย ชาแนลครับผม ธงชัย ชาแนลนะครับ ผม มื้อนี้นะครับ มื้อนี้สิมาสรุปนะครับ สิมาสรุปตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งที่จะเปิดสอบนะครับ ของนะครับ พนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับ พนักงานส่วนท้องถิ่น หรือข้าราชการท้องถิ่นนะครับ บอกง่ายๆ นะครับ ข้าราชการท้องถิ่นก็คือสอบท้องถิ่นนั่นนะครับ ปี 67 นะครับผม สิมีตำแหน่งหยังแน่นะครับ สิมีจำนวนเท่าใดนะครับ ทั้งสายทั่วไป ประเภททั่วไป ประเภทวิชาการนะครับ กับตำแหน่งนะครับ ของผู้ซอยนะครับ กรณีคุณครูนะครับ กรณีครูผู้ช่วยนะครับผม มาเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวสิเว้าหลายยายห่าง แต่ว่าก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ด้วยครับเด้อนะครับผม นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ อันนี้คือตำแหน่งที่สรุปนะครับ ที่สรุปที่ต้องเปิดสอบนะครับ คือของปี 67 นะครับ ที่ต้องเปิดสอบนะครับ คือสรุปนะครับ ตำแหน่งประเภททั่วไปนะครับ ประเภททั่วไปมี 29 ตำแหน่งนะครับ 2,969 อัตรานะครับ โอ้โห คือถือว่าตำแหน่งหลายนะครับ รับหลายนะครับ รับหลายนะครับผม มาเริ่มกันเลยครับ ตำแหน่งแรกนะครับ ตำแหน่งแรกนะครับ เจ้าพนักงานธุรการนะครับ 2 ครับ เจ้าพนักงานทะเบียน 3 ครับ เจ้าพนักงานการเงินและบัญชี 4 ครับ เจ้าพนักงานการคลัง 5 เจ้าพนักงานพัสดุ 6 เจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ 7 นะครับ เจ้าพนักงานประชาสัมพันธ์ 8 นะครับ เจ้าพนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยว 9 นะครับ เจ้าพนักงานการเกษตร 10 นะครับ เจ้าพนักงานสัตวบาล 11 ครับ เจ้าพนักงานสวนสาธารณะ 12 นะครับ เจ้าพนักงานสาธารณสุข 13 นะครับ เจ้าพนักงานสุขาภิบาล 14 นะครับ เจ้าพนักงานวิทยาศาสตร์การแพทย์ 15 นะครับ เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุข 16 นะครับ สัตวแพทย์ 17 นะครับ เจ้าพนักงานฉุกเฉินการแพทย์ 18 ครับ นายช่างโยธา 19 นะครับ นายช่างเขียนแบบ 20 นะครับ นายช่างสำรวจ 21 ครับ นายช่างผังเมือง 22 นายช่างเครื่องกล 23 นายช่างไฟฟ้า 24 เจ้าพนักงานประปา 25 นายช่างศิลป์ 26 เจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนนะครับ 27 เจ้าพนักงานศูนย์เยาวชน 28 เจ้าพนักงานเทศกิจ 29 เจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย อันนี้คือนะครับ ประเภทนะครับ ประเภททั่วไปนะครับ ทั่วไปกับปวสนะครับบอกง่ายๆซะมีวุฒิปวสนะครับ หรือปริญญาตรีนะครับ หรือเทียบเท่าหรือสูงกว่านะครับ ผมไปสมัครนะครับก็ลองเบิ่งคุณสมบัติอีกรอบหนึ่งนะครับ คุณสมบัติอีกรอบหนึ่งต่อมานะครับ ในส่วนของประเภทวิชาการนะครับ ประเภทวิชาการเนี่ยครับสิมีจักตำแหน่งครับ 34 ตำแหน่งนะครับ 34 ตำแหน่งนะครับ 2,136 อัตรานะครับ มาเบิ่งกันเลยครับ ว่าสิมีตำแหน่งไหนแน่แล้วก็เตรียมนะครับ เตรียมตรวจสอบคุณสมบัตินะครับ ตรวจสอบคุณสมบัติ ตรวจสอบแล้วว่าเจ้าของนะครับ ว่าเจ้าของมีคุณสมบัติในการสอบตำแหน่งใดนะครับกะเตรียมมาหนังสือนะครับ ผมเดี๋ยวจะมาบอกช่วงท้ายคลิปนะครับ ประเภทวิชาการครับ 1ครับนักจัดการงานทั่วไป 2 นักทรัพยากรบุคคล 3 นักวิเคราะห์นโยบายและแผน 4 นิติกรครับ 5 นักวิชาการคอมพิวเตอร์ 6 นักวิชาการเงินและบัญชี 7 นักวิชาการคลัง 8 นักวิชาการจัดเก็บรายได้ 9 นักวิชาการพัสดุ 10 นักวิชาการตรวจสอบภายใน 11 นักวิชาการพาณิชย์ 12 นักประชาสัมพันธ์ 13 นักวิชาการเกษตร 14 นักวิชาการสวนสาธารณะ 15 นักวิชาการสาธารณสุข 16 พยาบาลวิชาชีพ 17 นักกายภาพบำบัด 18 นักวิชาการสุขาภิบาล 19 นายสัตวแพทย์ 20 นักฉุกเฉินการแพทย์ 21 วิศวกรโยธา 22 สถาปนิก 23 นักผังเมือง 24 วิศวกรเครื่องกล 25 วิศวกรไฟฟ้า 26 วิศวกรสุขาภิบาล 27 นักจัดการงานสร้าง 28 นักสังคมสงเคราะห์ 29 นักวิชาการศึกษา 30 บรรณารักษ์ 31 นักวิชาการวัฒนธรรม 32 นักสันทนาการ 33 ภัณฑารักษ์ 34 นักจัดการงานเทศกิจนะครับ อันนี้คือประเภทวิชาการนะครับ ระดับปริญญาตรีนะครับผมระดับปริญญาตรีนะครับ ผู้ใดที่มีคุณสมบัติกะลองตรวจสอบเบิ่งนะครับ ต่อมานะครับ ประเภทนะครับตำแหน่งประเภทผู้ช่วยของครูนะครับ ผู้ช่วยครูนะครับ มีทั้งหมดนะครับ 29 ตำแหน่ง 1,157 นะครับ อัตรานะครับ มาเบิ่งกันเลยครับนะครับ1นะครับ ครูผู้ช่วยนะครับครูผู้ช่วยด้านการวัดและประเมินผล 2 จิตวิทยาและการแนะแนว 3 ด้านเกษตร 4 ภาษาไทย 5 ภาษาอังกฤษ 6 คณิตศาสตร์ 7 คหกรรม 8 ชีววิทยา 9 ฟิสิกส์ 20 เอ้ย 10 นะครับ สังคม 20 11 นะครับ 11 บรรณารักษ์ 12 ศิลปะ 13 นาฏศิลป์ 14 ดนตรีนะครับ 15 ดนตรีไทย 16 ดนตรีสากล 17 การศึกษาปฐมวัย 18 ประถมศึกษา 19 ภาษาจีน 20 เทคโนโลยีการศึกษา 21 การตลาด 22 การโรงแรม 23 ทัศนศิลป์ 24 แนะแนว 25 นะครับ การบัญชี 26 การงานอาชีพและเทคโนโลยี 28 27 ครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 28 เคมี 29 อุตสาหกรรมศิลป์นะครับ อันนี้คือ 29 ตำแหน่งของครูผู้ช่วยนะครับผม นะครับ รวมทั้งหมด 92 ตำแหน่ง จำนวน 6,262 อัตรานะครับผม ก็ให้ทุกๆ ท่านนะครับ คันฮู้แล้วนะครับ คันฮู้แล้ว ตรวจสอบคุณสมบัตินะครับ ว่าเจ้าของมีคุณสมบัติสามารถสอบตำแหน่งใดนะครับ กะลงตามที่เจ้าของเรียนมา หรือตำแหน่งใดที่เขารับหลายวุฒินะครับ กะลองเลือกเบิ่งว่าเจ้าของถนัดด้านใดนะครับ ถนัดด้านใด มักด้านใด หรือเป็นตาสอบได้ด้านใดนะครับ ลองเบิ่งครับผม เพราะว่า รู้เขารู้เรา รบ 100 เทื่อ ชนะ 100 เทื่อครับ อันนี้ยังใช้ได้นะครับผม อันนี้ยังใช้ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าผมสิมาแนะนำจากประสบการณ์ตรงนะครับ ว่าลงเขตใดจะสามารถนะครับ เรียกไวนะครับ เรียกไวนะครับ บ่เรียกช้านะครับ อันนี้จากประสบการณ์นะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องธงชัย ชาแนล นะครับผม สวัสดีครับ